เทพเจ้าแห่งโชคลาภเจ้าแห่งขุมทรัพย์ทั้งปวง
ครับ ครับ
ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่หมุนทิตาสีโลเป็นเนื้อชนวนเหรียญหมุนเงินหมุนทองหลวงปู่หมุนทิตาสีโลเป็นบล็อกประคำสิบแปดเม็ดหนานะครับ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับท่านที่ทำ ค้าขาย
ครับ
หรือว่าประกอบธุรกิจก็เหมาะอย่างยิ่งครับ
อืม
เขาเรียกว่าเหรียญโภคทรัพย์
ครับ
หลวงปู่หมุนทิตาสีโลเป็นเนื้อทองแดง
ครับ
สามารถใช้แทนเหรียญรุ่นแรกต่อโค้ดเลขหนึ่งได้ในราคาสบายกระเป๋าครับเขาเรียกว่าเหรียญเล็กหน้าใหญ่หลวงปู่หมุนทิตาสีโล
อืม ครับ
เป็นเนื้อทองแดงพระกริ่งเสาห้า หรือเขาเรียกว่าพระกริ่งสำริดผลหลวงปู่หมุนทิตาสีโลพระนาคปกใบมะขามหลวงปู่หมุนทิตาสีโลเป็นบล็อกพ่นน้ำเนื้อทองแดงผิวไฟ
ครับ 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 ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงที่ร้านแจ็คเสมาแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ แจ็คเสมาจะนำพระเครื่อง รุ่นไหนบ้างมาให้เราชมกันนะครับเดี๋ยวไป ทักทายกับทางร้านแจ็คเสมากันนะครับสวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนทิตาสีโลมาแบ่งปันกับท่านผู้ชม ทางบ้านแล้วก็
ครับ
เอฟ ซี Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นพระที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
บางชิ้นก็ได้วันนี้เลยครับได้มาสดๆร้อนๆเลย
อืม ครับ
ก็อยากจะเอามาแบ่งปันท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ เอฟ ซี Sornor Channel
ครับ
ได้ศึกษา
ครับ
ได้เรียนรู้การดูหรือว่าราคา
ครับ
สภาพความสวยงาม
ครับ
รวมถึงการสะสมที่ทำให้มีมูลค่าเพิ่มในอนาคตด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญยังได้ใช้พุทธคุณ
ครับ
หลายๆท่านก็เอาไปบูชาก็สามารถพลิกชีวิตให้ดีขึ้นได้
ครับ
หนึ่งในนั้นก็ รวมถึงตัวผมด้วยครับ
อืมครับ
วันนี้ผมก็อยากจะแนะนำ วัตถุมงคลที่พลิกชีวิตผมมาแล้วนั่นก็คือหลวงปู่หมุนทิตาสีโลครับ
ครับ
นี่เลยครับ
รุ่นไหน
เทพเจ้าแห่งโชคลาภเจ้าแห่งขุมทรัพย์ทั้งปวง
ครับ ครับ
ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่หมุนทิตาสีโลเป็นเนื้อชนวน
ครับ อืม
เนื้อชนวนนวโลหะ
ครับ
ครับ เป็นรุ่นจักรพรรดิตาธิราชปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ครับ
จำนวนการสร้างเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์
ครับ
ด้านหลังก็จะต่อโค้ดณบริเวณหว่างขาบริเวณนี้นะครับ
อ๋อครับ
นี่ครับจะสร้างด้วยกันสองเนื้อนะครับก็จะมีเนื้อเงินแล้วก็เป็นเนื้อนวโลหะครับ
อืม ครับ อ๋อนี่คือเนื้อนวะใช่ไหมครับ
เป็นเนื้อนวะครับเนื้อนวะจะต่อโค้ดณบริเวณนี้นะครับบริเวณหว่างขาครับ
ครับ ครับ ครับ
เป็นเนื้อนวะโลหะผสมชนวนเก่านะครับ
อืมครับ
หลวงปู่หมุนปิดประตูหน้าปะหน้าต่างโบสถ์ปลุกเสกแบบบินเดี่ยวครับ
ครับ อืมครับ
มีอะไรใส่ให้หมดครับรุ่นนี้
ครับ
ครับพุทธคุณครบเครื่องครับ
ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชา ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ
นี่นะรวมทอง
รวมทองครับทอง
พร้อมใช้
ทองผมทำมา สองหมื่นห้าร้อย ครับ
ครับ
พร้อมใช้เลยครับ
ท่านใดชอบก็มาดูได้นะองค์จริง
องค์นี้ ครับพระสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้ครับ
ครับ แท้ทันประกันเดิมนี่นะครับ
สวยแท้ทันประกันเดิมครับผม
ครับ
รายการต่อไปนะครับ
ครับ
นี่เลยครับ เหรียญหมุนเงินหมุนทองหลวงปู่หมุนทิตาสีโลเป็นบล็อกประคำสิบแปดเม็ดหนานะครับ
ครับ ครับ
เป็นเนื้อทองแดง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
อืม
ปลุกเสกพิธีเจริญลาภอันเข้มขลังครับ
ครับ
จำนวนการสร้างเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์
อืมสร้างน้อยเนาะ
ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หมุนครึ่งองค์
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นถุงเงินถุงทอง
ครับ
กำกับด้วยยันนะพระศิวลี
ครับ
พุทธคุณก็จะเด่นทางด้านโภคทรัพย์ เมตตาค้าขาย
อืม ครับ
หมุนเงินหมุนทองคล่องตัวแคล้วคลาดปลอดภัยครบครับ
ครับ ครับ
องค์นี้ก็เป็นสภาพที่ผมคัดสวยมาเลยนะครับ
ครับ
ตอกโค้ดมะบริเวณเหนือหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ นี่ครับ
อ๋อครับ
องค์นี้สภาพสวยคมจมูกโด่งโค้ดตอกชัด
ครับ ครับ
ผิวประหลอดครับ
ครับ
มาพร้อมเลี่ยมทอง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ งานสั่งทำครับ
ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชา สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ
นี่นะครับเตรียมทองพร้อมใช้เนาะ
ทองทำมาก็ ประมาณ หมื่นห้าพัน บวกลบครับ
ครับเตรียมทองพร้อมใช้นะท่านใดชอบก็มาชมองค์จริงได้นะครับ
ครับผม
ครับ
องค์ต่อไปครับ
ครับ
นี่เลยครับ เพิ่งได้มาก่อนเข้ารายการเพียงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ เขาเรียกว่าเหรียญหมุนเงินหมุนทองหลวงปู่หมุนทิตาสีโล
ครับ
เป็นบล็อกประคำสิบเก้าหนานิยมสุดครับ
นี่นะ
อ่า เป็นเนื้อทองแดง
ครับ
ปลุกเสกพิธีเจริญลาภปีพศพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ครับ
จำนวนการสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับ
โอ้สวยมากผิว
นี่ครับ องค์นี้ถือว่าสวยมากนะครับจมูกคมโคดตอกชัดครับ
เนาะ ครับ
ตอกโคดมะบริเวณนี้นะครับ
อืมครับ
นี่ครับประคำก็จะมี สิบเก้า เม็ด
ครับ
โบใหญ่นะครับ ถ้าเป็น สิบแปดหนาก็จะโบเล็กครับ
อืม ครับด้านหลังเป็นไง
ด้านหลังก็จะเป็นถุงเงินถุงทองครับ
โอ้สวยมากองค์นี้
นี่ครับงดงามมากครับ เป็นยันนะพระศิวลีครับ
ครับ
ก็จะเด่นทางด้านโภคทรัพย์ เมตตาค้าขายเงินทองโชคลาภอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นเดียว ที่เอาชื่อหลวงปู่มาตั้งเป็นชื่อรุ่นนะครับ นั่นก็คือหมุนเงินหมุนทองครับ
นี่คือสมบูรณ์มากๆนะเหรียญนี้นะ
สวยมากครับ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสองของหลวงปู่ครับ
ห่วงก็ยังอยู่ครบนะครับ
ประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงครับ
ครับ
แคล้วคลาดปลอดภัยครบ
ครับ
หมุนเงินหมุนทองคล่องตัว
ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชา สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับ
นี่นะครับ
วันนี้มีองค์เดียวนะครับ
องค์สวยมากเลยครับสวยมากๆเลยครับท่านผู้ชม
เอาว่าไม่ผิดหวังครับองค์นี้
ครับนี่คือทรงประกวดเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ท่านใดชอบรีบมาชมที่ร้านเขาได้นะครับ
ครับ เอาว่าชอบพระสวยองค์นี้ตอบโจทย์ได้เลยครับ
นี่นะครับ
ครับ รายการต่อไปครับ
ครับ
นี่ครับ เพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเหมือนกันครับ สำหรับท่านที่ทำ ค้าขาย
ครับ
หรือว่าประกอบธุรกิจก็เหมาะอย่างยิ่งครับ
อืม
เขาเรียกว่าเหรียญโภคทรัพย์
ครับ
หลวงปู่หมุนทิตาสีโลเป็นเนื้อทองแดง
ครับ
รุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ
ครับ
เกจิที่เสกก็จะมีหลวงปู่หมุนทิตาสีโล
ครับ
หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินหลวงปู่ละไมที่ตามโนและอีกหลายๆเกจิครับ
ครับ
ก็จะมีต่อโค้ดด้วยกันสองแบบนะครับก็จะเป็นโค้ดมะดาวกระจาย
อ่า ครับ
และก็โค้ดดอกไม้ องค์นี้เป็นโค้ดดอกไม้ตอกบริเวณนี้นะครับ
อืม ครับ
นิยมนะครับโค้ดดอกไม้เนี่ย
โอ้ ครับ อืม
ด้านหลังก็จะเป็นใบโพครับนี่ครับ
ด้านหลังนะ
พุทธคุณก็จะเด่นทางด้านโภคทรัพย์เมตตาค้าขายเด่นมากครับด้านนี้
ครับ
เมตตามหานิยมครบครับ นี่ครับ สภาพสวยเดิม ผิวเดิมผิวลุ้งลุ้งมีประหลอด
ครับ
มีประหลอดเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ
ครับ ชมด้านหลังอีกทีสิ
ด้านหลังนี่เลยครับเป็นใบโพครับ
โอ้โหเป็นใบโพธิ์สวยมาก
เป็นใบโพครับ
อืม มีอักขระรอบเลยใช่ไหมนะ
ครับ พุทธคุณครบครับนี่ครับข้างเหรียญหนาขอบปั๊มเต็มเรียบร้อยนะครับปกติขอบบริเวณนี้จะไม่ค่อยเต็มนะครับนี่ครับ
อืม ครับ อืม ขนาดน่าจะประมาณเหรียญสิบเนาะ
ก็น่าจะใหญ่กว่าเหรียญสิบครับ
ใกล้เคียงกัน อืม แต่ใหญ่นิดหนึ่ง
แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากครับ
ครับ กำลังสวยเลยนะครับเนี่ย
นี่กำลังกำลังแขวนเลยครับ
โอ้ ด้านหลังจะเป็นเอกลักษณ์เขาเลยใช่ไหมแบบนี้นะ
ครับแล้วที่สำคัญราคาไม่ข้ามหมื่นเลยนะครับ
นี่นะ
ถือว่าราคาจับต้องได้ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ
นี่นะครับ
โอ้ ผ้าสวยนะครับ
ถ้าสวยจัดๆต้องมีเป็นหมื่นนะครับ
แท้ทันสวยด้วยนะครับ
สวยแท้ทันประกันเดิม
นี่นะครับ
เช่าไปไม่ต้องนอนสะดุ้งครับที่สำคัญมีพุทธคุณแน่นอนครับ
ครับ ครับ
เมตตาค้าขายพ่อค้าแม่ขายนี่
ครับ
ต้องต้องจัดแล้วครับองค์นี้
นี่นะ
ครับ
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
เอาใจคนชอบพระสวยอีกหนึ่งรายการครับ
ครับ
นี่ครับ สามารถใช้แทนเหรียญรุ่นแรกต่อโค้ดเลขหนึ่งได้ในราคาสบายกระเป๋าครับเขาเรียกว่าเหรียญเล็กหน้าใหญ่หลวงปู่หมุนทิตาสีโล
อืม ครับ
เป็นเนื้อทองแดงปลุกเสกพิธีไตรมาสโดยทันใจปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ ครับ
จำนวนการสร้างเพียง สี่พัน องค์เท่านั้นครับ เจตนาการสร้างดีคือสร้างเพื่อแจก
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หมุนครึ่งองค์ครับ
ครับ
สาเหตุที่ว่าเหรียญเล็กหน้าใหญ่ก็คือใบหน้าหลวงปู่จะใหญ่ครับนี่ครับ
อ๋อครับ
แกะพิมพ์ได้สวยงามมากครับเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์ครับ
ครับ ด้านหลัง
ด้านหลังก็จะเป็นยันห้าครับยันนะโมพุทธายะครับ
อ๋อ ครับ
รุ่นนี้ประสบการณ์เยอะมากเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นเหรียญที่เจตนาสร้างดีคือสร้างเพื่อแจก
ครับ
นี่ครับองค์นี้สวยคมจมูกโด่งผิวประหลอดเดิมๆไม่ผ่านการใช้ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปเลยนะครับนี่เลยครับ พระกริ่งเสาห้า หรือเขาเรียกว่าพระกริ่งสำริดผลหลวงปู่หมุนฐิตสีโลเป็นเนื้อทองทิพย์
ครับ
ปลุกเสกพิธีเสาห้ามหาเศรษฐี
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ
จำนวนการสร้าง สี่พัน องค์นะครับ
นี่นะ
ก็จะต่อโค้ดมะดาวกระจายบริเวณนี้นะครับ
ใต้ฐาน
ครับ นี่ครับใต้ฐานก็จะอุดด้วยกริ่งแล้วก็ต่อโค้ดมะดาวกระจาย
อืมครับ ครับ ครับ ด้านหลังเป็นไง
ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ
อ๋อ
นี่ครับก็จะเขียนว่า หลวงปู่หมุน
ครับ
เสาห้าครับ นี่ครับเสกพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
อืม ครับ ครับ
องค์นี้ก็สวยคม ผิวเหลืองอลามงดงามดั่งทองครับ
ครับ
องค์นี้ออกให้บูชาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมชอบก็มาชมองค์จริงได้ที่ร้านเขานะครับ
ครับรายการต่อไปครับของดีราคาเบา เขาเรียกว่าพระชุดเล็กครับ
ครับ
พระนาคปกใบมะขามหลวงปู่หมุนฐิตสีโลเป็นบล็อกพ่นน้ำเนื้อทองแดงผิวไฟ
ครับ ครับ
ปลุกเสกพิธีเสาห้าบูชาครูปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ
จำนวนการสร้าง สองหมื่น องค์นะครับ
อืม
ถือว่าเป็นพระชุดเล็กที่งดงามครับ
ครับ
จะมีด้วยกันสองบล็อกนะครับองค์นี้เป็นบล็อกพ่นน้ำเนี่ยบริเวณพญานาคตรงนี้จะคล้ายๆหน้าพ่นน้ำนะครับ
ครับ อืม อ๋อ
เขาก็เลยเรียกว่าบล็อกพ่นน้ำ
ครับ
บางคนก็เรียกว่าบล็อกหน้าเล็ก
ครับ
ก็คือใบหน้าองค์พระจะเล็กหน้าผากจะแคบครับ
อืม ครับ ด้านหลัง
ด้านหลังก็จะต่อโคดเถาะบริเวณนี้นะครับ
อ๋อ ครับ
ปลุกเสกห้าวาระครับนี่ครับ
ครับ
เรียกได้ว่าของดีราคาเบาพุทธคุณ
ครับ
เกินราคาองค์นี้สวยมากครับเดิมๆไม่ผ่านการใช้ครับ
ครับ ครับ นี่นะ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ นี่ครับ มาชมองค์จริงได้นะครับ
องค์ต่อไปครับ
ครับ
ยังเป็นพระนาคบกใบมะขามแต่องค์นี้เป็นบล็อกหน้าใหญ่หรือบางคนเรียกว่าบล็อกทองคำ
ครับ อ๋อ ครับ
เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ
ครับ
รุ่นเสาห้าบูชาครูปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ
ครับ
จำนวนการสร้างรวมกันทั้งบล็อกพ่นน้ำแล้วก็บล็อกหน้าใหญ่นี่ สองหมื่น เหรียญครับ
ครับ
ก็จะต่อโคดเถาะบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ปลุกเสกถึงห้าวาระครับ
อืม
องค์นี้บล็อกหน้าใหญ่นิยมทางร้านออกให้บูชา
ครับ
หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจแบบไหนนะครับ มาชมองค์จริงได้ที่ร้านเขานะครับ สามารถเลือกได้เนาะ
ครับผม
ครับ นี่นะครับ เป็นพระเครื่องของหลวงปู่หมุนนะครับ ที่ทางร้านแจ็คนำให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษานะครับ แล้วก็มีเปิดให้บูชานะครับ ท่านใดที่ชอบนะฮะ สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ร้านเขานะครับ ร้านอยู่ที่ไหนนะครับ
ร้านผมอยู่ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้นสามปากซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ครับ
ร้านผมเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นครับ
ครับ
ท่านใดที่มาไม่ถูกหรือว่าใจร้อนโทรมาที่เบอร์ผมนะครับ
ครับ ครับ
ศูนย์ แปด หก แปด เเก้าเก้า ห้าหนึ่งสามเก้า
ครับ
ไอ ดี ไลน์ผมนะครับศูนย์แปดหก
ครับ
แปดเก้าเก้า ห้าหนึ่งสามเก้า
ครับ
แอดมาเลยได้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งรูปชัดๆให้ดูครับ
ครับ ครับนี่นะครับเป็นพระเครื่องที่ทางร้านแจ็คเสมานำให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ แล้วก็ สามารถทักมาคุยกับเขาได้นะตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ที่เขาแจ้งนะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมา ชมได้ที่ร้านเขาก็อยู่ที่พันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะฮะปากซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ
ครับผม
ซึ่งทางร้านเขาก็มีพระเครื่องมากมายให้เลือกนะครับ มีหลายเกจินะครับ ก็ทางช่องสอนอก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ